หลักสูตรยุวอาสาสมัครสาธารณสุข
บทที่สอง เรื่อง ความรอบรู้ด้านสุขภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อการตัดสินใจในการดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และชุมชน หัวข้อการเรียนรู้ในบทที่สอง หนึ่ง ความสำคัญของความรอบรู้ด้านสุขภาพ สอง ทักษะแต่ละด้านของความรอบรู้ด้านสุขภาพ สาม วิธีการตรวจสอบข่าวปลอม ความสำคัญของความรอบรู้ด้านสุขภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพไม่ได้หมายถึงความรู้ แต่ก็เกี่ยวข้องกับความรู้ เพราะก่อนที่เราจะรอบรู้เรื่องอะไร เราต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ข้อมูลต่างๆให้รอบด้าน เราถึงจะเป็นผู้รอบรู้ในเรื่องนั้นๆ ความรอบรู้ด้านสุขภาพก็หมายถึง ความสามารถของคนเราทั้งด้านทางปัญญาและสังคม ในการรับรู้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ทำความเข้าใจ ประเมิน ไตร่ตรองจนสามารถตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ พอเราตัดสินใจได้แล้ว เรามั่นใจที่จะปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วได้ผลดี เราก็มีความมั่นใจที่จะบอกต่อกับผู้อื่นได้ เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นมีมากมายบนสื่อออนไลน์ สาเหตุที่เราขาดความรอบรู้ด้านสุขภาพ ก็มาจากการเสพสื่อออนไลน์ โดยเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ไม่สามารถแยกแยะข้อมูลได้ ทำให้นำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปใช้ จนเกิดความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยได้ ดังนั้น เมื่อยุวอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพแล้ว ก็จะสามารถสื่อสารบอกต่อให้กับเพื่อนๆ ครอบครัว และคนในชุมชน ให้สามารถพึ่งตนเองด้านสุขภาพได้ ผลที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ และตัดสินใจ ปฏิบัติพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เหมาะสมกับวิถีชีวิต จะเป็นการแก้ปัญหาสุขภาพที่ยั่งยืน ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการ สุดท้าย ทุกคนในโรงเรียนและชุมชน ก็จะมีสุขภาพดี มีความสุข ลดการเจ็บป่วยที่ป้องกันได้ มีอายุยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทักษะแต่ละด้านของความรอบรู้ด้านสุขภาพ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า ความรอบรู้ด้านสุขภาพต้องมีทักษะอะไรกันบ้าง ทักษะด้านที่หนึ่ง การเข้าถึงข้อมูลและบริการสุขภาพ ทักษะด้านที่สอง ความเข้าใจข้อมูลสุขภาพ ทักษะด้านที่สาม การโต้ตอบ ซักถามเพิ่มความเข้าใจด้านสุขภาพ ทักษะที่สี่ การตัดสินใจด้านสุขภาพ ทักษะด้านที่ห้า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ทักษะด้านที่หก การบอกต่อข้อมูลด้านสุขภาพ ทักษะด้านที่หนึ่ง การเข้าถึง ก็คือ การเข้าถึงข้อมูลสุขภาพและบริการสุขภาพ จากที่กล่าวไปแล้วว่าข้อมูลด้านสุขภาพมีมากมาย ยุวอาสาสมัครสาธารณสุข จะต้องรู้จักเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่น ข้อมูลที่มาจากกระทรวงสาธารณสุข สามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้ ยุวอาสาสมัครสาธารณสุข จะต้องรู้จักการตรวจสอบข้อมูลสุขภาพ เนื่องจากขณะนี้มีข้อมูลสุขภาพจำนวนมากมายบนสื่อออนไลน์ ที่ง่ายต่อการเข้าถึง แต่จะแฝงไปด้วยข้อมูลเท็จ จึงต้องพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปปฏิบัติ หรือส่งต่อให้กับผู้อื่น ในส่วนของการบริการสุขภาพก็เช่นกัน ต้องเลือกแหล่งบริการสุขภาพที่น่าเชื่อถือ โดยมีแพทย์ พยาบาล หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้ให้บริการ ทักษะด้านที่สอง เข้าใจ หมายถึง ความเข้าใจในข้อมูลด้านสุขภาพและบริการสุขภาพ ทำไมความเข้าใจจึงสำคัญ เนื่องจากเมื่อยุวอาสาสมัครสาธารณสุข เลือกแหล่งข้อมูลสุขภาพและบริการสุขภาพเรียบร้อยแล้ว ยุวอาสาสมัครสาธารณสุข จะต้องอ่านข้อมูลนั้นให้เข้าใจ ถ้าเห็นข้อความที่มีตัวเลข หรือมีสัญลักษณ์ก็ต้องจดจำไว้ เพราะจะมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพตนเอง เช่น เมื่อเห็นตัวเลขค่าดัชนีมวลกาย หรือที่เรียกว่าค่า บี เอ็ม ไอ ถ้ายุวอสม ได้ค่าตัวเลขตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า จะบ่งบอกถึงว่าในขณะนี้ยุวอสม มีน้ำหนักเกิน ถ้ายังเพลินกับการกิน ก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนได้ แต่ถ้าตัวเลขค่าดัชนีมวลกายของยุวอสม น้อยกว่า ยี่สิบสาม แสดงว่า ยุวอสม มีน้ำหนักปกติ ตัวเลขค่าดัชนีมวลกาย แสดงให้เห็นว่าเราต้องควบคุมตัวเองไม่ให้ค่าดัชนีมวลกายสูง เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคนั่นเอง สัญลักษณ์ก็เช่นเดียวกัน ยุวอสม จะต้องเรียนรู้ว่าสัญลักษณ์ด้านสุขภาพบ่งบอกอะไรเราบ้าง เช่น สัญลักษณ์อันตราย เมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้ต้องระวัง ตัวอย่างฉลากยาที่มีสีแดงกำกับว่าห้ามกิน เพื่อให้ผู้ใช้ทราบว่ายานี้ใช้สำหรับภายนอก กินไม่ได้ อันนี้ยุวอสม ก็จะต้องจดจำสัญลักษณ์เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ ทักษะด้านที่สาม การโต้ตอบ ซักถาม อันนี้จะต่อเนื่องจากทักษะด้านที่สอง เมื่อยุวอสม อ่านข้อความดูตัวเลขและสัญลักษณ์แล้วไม่เข้าใจ ก็ให้ซักถามผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรง ทักษะด้านที่สี่ การตัดสินใจด้านสุขภาพ หมายถึงการตัดสินใจเลือกใช้ข้อมูลด้านสุขภาพ ซึ่งเมื่อยุวอสม ได้พิจารณาแล้วว่า ข้อมูลสุขภาพที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขเชื่อถือได้ แต่มีหลายวิธี ยุวอสม ต้องตัดสินใจ โดยดูว่าวิธีการใดที่จะเหมาะสมกับยุวอสม ที่สุด โดยพิจารณาจากข้อดี ข้อเสีย เช่น ยุวอสม มีอายุ สิบหก ปี จะต้องเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับอายุ โดยผู้ชายควรเลือกวิธีการออกกำลังกายโดยการวิ่ง ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงควรเลือกวิธีการออกกำลังกาย โดยการวิ่ง ว่ายน้ำ หรือเต้นแอโรบิก ก็จะได้ความแข็งแรงของร่างกายที่เหมาะสมกับวัยและเพศ ทักษะด้านที่ห้า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็คือการที่ยุวอสม เริ่มหันมาใส่ใจในการดูแลสุขภาพตนเอง เช่น ยุวอสม ตัดสินใจแล้วว่าจะออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ยุวอสม ก็ต้องมากำหนดแผนว่าจะออกกำลังกายในช่วงเวลาใด วันใด แล้วทำให้ต่อเนื่อง โดยทำเป็นปฏิทินการออกกำลังกายรายสัปดาห์ แล้วนำมาปฏิบัติเพื่อจะได้ไม่ลืม แบบนี้ก็ถือเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพตนเองของยุวอสมค่ะ ทักษะด้านที่หก การบอกต่อด้านสุขภาพ เมื่อยุวอสม ปฏิบัติการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยุวอสม ก็สามารถนำวิธีการดังกล่าวไปบอกต่อให้กับผู้อื่นได้ โดยการบอกต่อด้านสุขภาพนั้น นอกจากการพูดบอกต่อแล้ว ยังสามารถใช้วิธีการบอกต่อด้านสุขภาพในรูปแบบการสื่อสารออนไลน์ได้อีกด้วย เช่น ทาง ไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube การบอกต่ออาจทำเป็นคลิปออกกำลังกาย มีเพลงประกอบ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆ ครอบครัว และคนในชุมชนได้ปฏิบัติตาม เพื่อจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกัน วิธีการตรวจสอบข่าวปลอม จากที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ปัจจุบันมีข่าวปลอมมากมายในสื่อออนไลน์ รวมถึงผลกระทบที่เกิดจากข่าวปลอม ซึ่งสร้างความเสียหายกระจายเป็นวงกว้าง คราวนี้จึงรวบรวมวิธีการตรวจสอบข่าวปลอมด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบชื่อเว็บไซต์ สอง ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้เขียน สาม ตรวจสอบวันเวลาที่ข้อมูลถูกเผยแพร่ตีพิมพ์ สี่ ระวังบทความที่ยั่วยุ ห้า หาข้อมูลเปรียบเทียบกับเว็บไซต์อื่น หก ควรอ่านเนื้อหาต่อจากพาดหัวข่าว เจ็ด อย่าเชื่อข้อมูลที่ไม่มีที่มาชัดเจนและไม่น่าเชื่อถือ แปด ตรวจสอบรูปภาพบางรูป อาจเป็นรูปภาพปลอม เก้า ตรวจสอบว่าเป็นเรื่องล้อเล่นหรือไม่ สิบ หากมีคำถามหรือข้อสงสัย ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสำหรับยุวอสมรอบรู้ด้านสุขภาพ นั่นก็คือ ยุวอสมจะต้องเพิ่มทักษะการสื่อสาร เพราะบางครั้งสื่อบุคคลก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ฟังขาดความรอบรู้ด้านสุขภาพ ขณะถ่ายทอดความรู้ ควรพูดช้า พูดชัด เน้นถ้อยคำและประโยคที่จำเป็น อย่าพูดเยอะ พูดประเด็นสำคัญให้ทำเป็น และใช้สื่อประกอบช่วยอธิบาย ฝึกทำสมาธิย้อนกลับ พูดคุยกันบ่อยๆ เอามาคุยกันเป็นระยะ สุดท้ายแล้ว ยุวอสม ก็จะเป็นคนที่จะสร้างความรอบรู้ในโรงเรียน และชุมชนของยุวอสม ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเช่นเดียวกัน